สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ มื้อนี้ก็มาต่อนกเขาครับเนาะ มื้อนี้ผมเป็นเอาเจ้าทราโวออกมาครับนี่ครับ มันมืดหลายคมบ่าวต้นก็ขออภัยนำเด้อครับเด้อ มาตอนเช้าครับเช้าๆเลยครับ หกโมงสิบสี่นาทีครับ ออกมาแต่เช้าครับ ไม้นี้ เป็นไม้ เจ้ารถไฟที่ปลดล็อกได้ตั้งแต่ สองเดือนที่แล้วนะครับเนาะ เอา เอาเจ้าทราโวมื้อนี้ผมเอาเจ้าทราโวออกมาครับ นี่มาใส่คุมขามนี่แหละครับพี่น้อง ที่มีนกกาเขาร่วมบ่ อะจังใดกับบ่าวต้นก็ รอลุ้นนะครับเด้อ มื้อนี้ออกลุยครับผู้เดียวครับมื้อนี้ทีมงานบ่มีไผอยู่จักคนนะครับเนาะ นี่ออกผู้เดียวครับ ผมก็มาใส่สภาพไม้ทงไร่ทงนาบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับ พระอาทิตย์นี่นานออกเลยน้อยเนาะ เอาครับ นี่ครับไม้ครับต้นนี้แหละครับต้นมะขามครับหูมะขาม เดี๋ยวผมหาอาไล่นกก่อนนะครับพี่น้องเนาะ จังไดกับว่าต้องขอ รอติดตามนะครับเนาะ รอติดตามครับ เจ้าทราโวทำได้อีกแล้วครับเป็นนกเสียงกลางลงครับ จัดอีกแล้ว มาทั้งถึงเจ็ดโมงเช้าอยู่ครับพี่น้อง หกโมง สี่สิบหกนาทีครับพี่น้องครับ มาทั้งถึงเจ็ดโมงเช้าครับ เพราะว่านก ต่อยังพันขันเนาะครับมันเจ้าทราโว เจ้าทราโวคู่คู่ครับคู่เง่าครับเมื่อกี้นี่ครับ แล้วนกป่ากับบินมาจับขางต้นดูครับพี่น้อง แล้วก็ ลงไปหานกต่อเลยครับ บินมาจับหุ้มผักเกษตรนี่ครับพี่น้อง นี่ครับโยงหลังต้นมะขามนี่แหละครับตอนนี้มีนกเขาอีกตัวนึงครับพี่น้องแต่ผมเอาเนียดนาเดียวมากครับ เขา นะครับ บดเขาบ่เกินถึงสองนาทีครับพี่น้องโดดเหยียบค้อนเลยไหมครับ ครับผมอ่านไล่นกออกครับพี่น้องครับหูจักเลยครับว่านกสีเหยียบนี่ครับมันมาจับต้นดูนี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องดูนะครับมันจะมีนกอีกตัวหนึ่งครับมันจะบินออกนะครับ เดี๋ยวผมซุ่มให้เบิ่งนะครับเนาะ นะครับครับ พูนครับผมได้ยินเสียงนกตัวหนึ่งเสียงกลางอยู่พุ่นครับคันอยู่ใต้ๆพูนครับ นะครับดิ้นอยู่พุ่นครับ เจ้าทาโวทำสำเร็จแล้วครับพี่น้องครับเจ้าทาโว เอาครับพุ่นครับออกไปแล้วครับเป็นบ่ครับพี่น้องครับพุ่นพุ่น ออกไปแล้วครับนกพูนครับ เกิดขึ้นโคกนั่นครับ เกิดขึ้นวะ จับปั๊บ นี่ครับไปเบิ้ง สมหน้าสมตานกป่าตัวนี้นะครับเนาะ ครับดีนี่พุ่นครับ นั่นเป็นลูกนกได้บุเร็ว เหยียบพันถึงเจ็ดโมงเช้าครับพี่น้องเนาะ พุ่นครับ เห็นไหมครับดีนี่พุ่นครับ มาทันถึงสองนาทีครับพี่น้อง ได้ยินเสียงคู่อยู่ข้าวหนึ่งครับ เอาครับมาถามเบิ่งสมหน้าสมตานกป่าตัวนี้น้องผมนะครับเนาะ ไปเป็นจังไดครับขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับ รอติดตามครับ ครับพี่น้องครับนี่แหละครับเฉลยของเจ้าทาโวนะครับเนาะ นี่ครับผมสั่งเอาใบไม้ปลอมมาครับพี่น้องมื้อนี้ เอาเป็นใบไม้ปลอมครับเดี๋ยวก็ แต่งเล็กๆน้อยๆครับ ใบไม้ผมเอาใบยูคาครับเนาะเป็นนาชาตินะครับเนาะ นังลูกละยิงใด นี่นะครับพี่น้องเฉลยของเจ้ารถของไอ้ เจ้าทาโวครับ จัดแล้ว จะเสาครับมื้อนี้ท่านถึงเจ็ดโมงเช้าอยู่ พี่น้องครับมีขน หนวดแมวครับ นี่ครับหยุด นี่อย่าดิ้นเลยไม่เลย นี่ครับเจ้าทาโวครับ นี่ครับนกเก่งครับนกหมันครับ ออกมือใดใดมือนั้นครับเจ้าทาโวครับกับเจ้ากับเจ้ารถไฟครับเนาะ ออกมือใดใดมือนั้นครับ ครับ เหยียบ เหยียบไปจักหน่อยนั่นนะครับพี่น้องครับ นะครับเหยียบไปจักหน่อย ผมใหญ่พี่น้องเบื้องไล่เจ้าท่าโวนะครับเด้อครับ เป็นนกริ้วหอยครับเดียวแปะตันหมดแล้วครับพี่น้องครับ แต่อยากมีหลุดออกมาจักหน่อยจัก สองสามควบนี่แหละครับ กุกนะครับ เอาครับ เจ้าท่าโวพันขันอยู่พี่น้อง ยินแต่เสียงคู่กากกาก เอาครับมาแล้วครับนกกระเจ้าพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดนกใหม่พี่น้องเบิ่งคักๆกันเนาะครับ รอติดตามครับ ครับ เจ้าท่าโวนะครับเนาะ เสียงคู่ มวนมาครับพี่น้องฟังอีกครับฟังอีก บอกแล้วครับเจ้าทราโวคู่สำหรับพี่น้อง นะผมนับหางให้เบิ้งนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับนับหางครับ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองเซนครับพี่น้องครับ สิบสองเซนครับ เออครับ มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งถามผมเนาะครับเนาะ ว่าเป็นหยังต้องนับหางมันพร้อมครับ ผมก็นับไปซื่อครับพี่น้องครับ บ่มีอิหยังหรอกครับผมก็นับ นับไปซื่อครับเขาเจ้าว่าคันได้นกหางสิบสามเซนหรือสิบเอ็ดเซนนี่ว่าให้เก็บเอาไว้ในค่ายว่าซั่นครับ เขาก็นับตามเขาเจ้าบอกกันแล้วครับ ผมก็เป็นเซียน เซียนใหม่นะครับเนาะเพิ่งหัดเล่นได้ประมาณสี่ห้าปีนี่แหละครับ มาหัดเล่นนก ปีนี้แหละครับ เป็นเซียน น้อยครับบ่แม่นเซียนใหญ่นะครับ หัดเล่น ตาม บ่าวต้นนี่แหละครับเนาะ สไตล์การต่อนกบ่าวบ้านๆของบ่าวต้นครับ นี่ครับ สภาพไม้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็สิย้าย ลงไปข้างล่างนะครับเนาะครับผมได้ยินเสียงนกเสียงกลางให้พุ่นครับใต้ๆพุ่นนะครับพุ่นอยู่พุ่นทั้งพุ่นครับ นะครับ จังใดกะ เราติดตามนะครับเนาะว่าจะเป็นจังใด ไปฮอดแปดโมงเช้ากว่าๆพุ่นแล้วครับพี่น้องผมจังสิ ดีขึ้นมาบ้านครับ จังใดบ่าวต้นกะ ขออนุญาตไปใส่นกกันนะครับ รอติดตามครับ ครับพี่น้องครับ บ่ได้ไปหม้องไหนเนาะครับเนาะอยู่หมายเก่าครับพี่น้องเอาขึ้นต้นเก่าครับ แต่ใส่คนละฝั่งครับนั่นนะครับ ใส่คนละฝั่งครับพี่น้องเห็นพะเนียดบ่ครับอยู่ อยู่นี่ครับนั่นแหละครับไผตุปุเนี่ยนะครับ เดินนี้มีนกคูหนึ่งครับพี่น้องครับ จับอยู่ต้นนี่ครับนี่นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ดำขม่อมอยู่นี่ครับ นี่นะครับ บ่ไกลกันนี่ครับ ประมาณสองร้อยเมตรนี้นะครับ นะครับเจ้าทราโวกำลังขันครับพี่น้องครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับเนาะรอติดตามครับ ครับ ผลสรุปใหญ่นะครับเนาะ มันมีนกเขาครับ เรียกเสียงอยู่ไกลพูดพี่น้องเห็นต้นเขียวข้างล่างไปไกลพุ่นครับ ครับ เจ้าทราโวเรียกเขาไปพักนึงแล้วครับบ่มีนกเขาหาครับมีแต่นกพิราบครับ เดินหนีไปก็มีนกพิราบมา หากินเนาะครับเนาะ <coughs> เจ้าทราโวเรียก น้ำเรียกเล็งๆครับโอ้มีนกพี่น้องออกไปแล้ว ย้อนมันเรียกแบบนี้ครับมันบ่กล้าเข้าไปครับ ไปอีก ไม้นึงครับเนาะ หมายหีบ่คือแล้วครับ คุณครับนกกี่ตะไลไกลๆพูนครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ต้นใต้ๆผมแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจ้าท้าโว ลงไปใส่ครับ นะครับ จังใดกะ รอติดตามนะครับเนาะว่าจะ เป็นจังใดครับ เดี๋ยวผมก็จะ เอาเจ้าท้าโวย้ายไปไว้ ส้นผลแล้วครับ จังใดกะ รอติดตามนะครับเนาะผมขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับรอติดตามครับครับพี่น้องครับ ผมจะบอกข่าวดีพี่น้องนะครับเนาะนี่นะครับป้ารถไฟครับพี่น้องครับ นี่นะครับมองที่เพิ่นได้ได้กี่นะครับเนาะป้ารถไฟอยู่นี่แหละครับ โซนนี้แม่นหมดครับ ที่ผมชี้อยู่นี่ครับ ป้ารถไฟนะครับนี่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นว่าป่าเป็นตอครับพี่น้อง ผมมาต่อหลายเที่ยครับบ่มีนกเขามาหาครับ ผมใส่สองต้นคู่กันเฮี้ยงกันนะพี่น้องเห็นบ่ครับตะกี้ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมใส่อย่างนั้นแหละครับตะกี้ แต่ตอนนี้ผมเอาเจ้าท้าโวใส่ไว้ผุนนะครับเนาะ ผุนครับใส่ไว้ข้างล่างครับ นี่ครับต้นใต้ๆนี่ครับ นี่ครับผมใส่อยู่ต้นนี้ครับเห็นบ่นี่ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ครับเจ้าท้าโวกำลังขันครับ มีนกคู่หนึ่ง อยู่ในดอนนี่ครับนี่นี่ นี่นะครับ ถ้าฟังเบิ่งครับว่ามีนกตัวใดกล้าเข้าไปหาเจ้าท้าโวบ่บุครับเนาะ จั่งใดก็รอติดตามนะครับเนาะว่าสิเป็นจั่งใดก็ ว่าสิมันหรือสิ ทำแต้มที่สองบ่หรือสิ ได้แต้มเดียวเนาะ รอลุ้นนำกันนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอติดตามครับ ครับพี่น้องครับ สุดท้ายก็ได้แต้มเดียวนะครับเนาะมานั่งฟอกันซื่อครับ ครับเจ้าท้าโวครับกำลังขันครับ มีนกมานั่งเฝ้าซื่อเนาะบ่ นก ป่าบ่ ใจนะครับเนาะ นะครับเอานกลงกันนะครับเนาะผมก็จะได้เข้าเมื่อบ้านแล้วล่ะครับ จะได้ไปทำงานแล้วนะครับเนาะ ได้แต้มแรกได้แต้มเดียวเลยครับ นี่นะครับเฉลยของเจ้าท้าโวครับ ครับเจ้าท้าโวใช่ครับเจ้าท้าโวครับ นกมานั่งเฝ้ากันซื่อครับพี่น้องครับ บ่าว ต้นก็ เดี๋ยวนกลงแล้วนะครับเนาะ ปัจจุบันต้นก็สิมาบ้านแล้วครับ นี่นะครับเฉลย ครับนกคู่ในป่าพุ่นครับ นกมันบ่กล้าออกจากดอนเนาะครับเนาะ พุ่นครับเสียงคู่พี่น้องได้ยินบ่ครับ เอาครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่ในอีกคลิปหน้านะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้นนำเด้อครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวต้นนำเนาะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงก็ ขอตัวไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ